บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว พิธีการสถาปนาคณะกรรมการสโมสร สี่สิบ สโมสร ภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารีสากล จะเริ่มดำเนินการ ณ บัดนี้
สโมสรพระปกเกล้าธนบุรี เริ่มก่อตั้งปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยเป็นสโมสรลำดับที่ ห้าสิบห้า ของประเทศไทย และมีมติให้ตัดคำตามหลังธนบุรีออก เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันชื่อสโมสรพระปกเกล้า โดยรวมอายุสโมสร ยี่สิบแปด ปี นายกปีบริหาร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปี The Magic of Rotary นายกพิชัยสุธีรางกูล
สวัสดีครับ ผมนายกพิชัยสุธีรางกูลเริ่มเข้าเป็นสมาชิกสโมสรโรตารีพระปกเกล้าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการแนะนำและชักชวนจากอดีตท่านนายกปราการ พรสกุลไพศาลสโมสรโรตารีพระปกเกล้า และนายกก่อตั้งจินตนาเหล่าเลืองเลิศสโมสรราชบูรณะ รวมถึงผู้ช่วยผู้ว่าการภาคชุลีกรสุธีรางกูลซึ่งเป็นภรรยาผม ครอบครัวผม มีบุตรชายสองคนและหญิงหนึ่งคนรวมทั้งหมดสามคน ผมดำเนินธุรกิจโลจิสติกส์และเซอร์วิสให้กับโมเดิร์นเทรดทั่วประเทศมานานยาวกว่า ยี่สิบ ปี
ปัจจุบันสโมสรพระปกเกล้า มีสมาชิก ยี่สิบสอง ท่าน ได้มีผู้มุ่งหวังที่พร้อมจะเป็นสมาชิกเพิ่ม สาม ท่าน และสมาชิกกิตติมศักดิ์ สี่ ท่าน สโมสรมีนโยบายที่จะเพิ่มสมาชิก และรักษาสมาชิก โดยเน้นให้สมาชิกเข้าร่วมกิจกรรม โครงการต่างๆ ที่เป็นแนวทางของโรตารี่ และร่วมกันสร้างมิตรภาพในสโมสรให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สโมสรพระปกเกล้า ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำโครงการต่อยอดโครงการที่ผ่านมา เช่น โครงการน้ำสะอาด ที่ทางสโมสรได้รับการสนับสนุนจากสโมสรคู่มิตรประเทศญี่ปุ่น นำสู่โรงเรียนในท้องถิ่นที่ขาดแคลน โครงการเกษตรอินทรีย์ ที่สอนและจัดหาต้นกล้า อุปกรณ์ เครื่องมือ เพื่อช่วยสร้างรายได้ให้เด็กนักเรียน มีอาชีพเสริมต่อยอดต่อเนื่องต่อไป สโมสรจะมุ่งมั่นดำเนินการตามแนวทางของโรตารี่ในปีนี้ เราจะร่วมกันสรรสร้างมหัศจรรย์แห่งโรตารี่ให้ก้าวต่อไป
ลำดับที่ สามสิบ สโมสรโรตารีพระปกเกล้า ปี หนึ่งสองศูนย์ นำโดยนายกพิชัยสุธีรางกูล ผู้ช่วยผู้ว่าการภาค สุภาพรเทพ พัฒนะ ปี นายก หนึ่งหนึ่งเก้า นายกวสุโรจน์พรสกุลไพศาล ผู้ช่วยผู้ว่าการภาคพลตรียศวลิตศิริบาล วันนี้ท่านติดภารกิจนะคะ
อันนี้สโมสรแขกก็เป็นคนดูแล ผู้ช่วย ครับก็ต้องขอขอบคุณสโมสรโรตารีพระปกเกล้าธนบุรีนะครับ ซึ่งก็มีกิจกรรม บำเพ็ญประโยชน์เครื่องกรองน้ำ หลายหลายโครงการด้วยกันนะครับ
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับสโมสรพระปกเกล้าด้วยค่ะ
และบัดนี้ท่านนายกสโมสรทั้ง สี่สิบ สโมสร จะได้มารวมใจเป็นหนึ่งจุดเทียนร่วมกันและกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกัน เพื่อจุดเทียนแห่งความมหัศจรรย์ ให้โชติช่วงตลอดปีบริหาร
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า จะปฏิบัติหน้าที่และรับผิดชอบ ตามธรรมนูญและข้อบังคับโรตารี่ อย่างเคร่งครัด จะปฏิบัติตนด้วยอุดมการณ์ บริการเหนือตน ยึดมั่นในคุณค่าของโรตารี่ ได้แก่มิตรภาพ การบำเพ็ญประโยชน์ ความหลากหลาย ความมีคุณธรรม และความเป็นผู้นำ จะกระทำการใด จะพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยยึดหลักสี่แนวทางว่า เป็นความจริง อิงเที่ยงธรรม นำไมตรี ดีทุกฝ่าย ข้าพเจ้าจะขอปฏิบัติตน ตามรอยพระยุคลบาท แห่งองค์อุปถัมภก แห่งโรตารี่ในประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพัฒนาประเทศชาติมาตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ และตลอดพระชนชีพของพระองค์ ให้เกิดประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้าพเจ้าจักธำรงไว้ซึ่งความมีเกียรติ และศักดิ์ศรี ตลอดเวลาแห่งการเป็นนายกสโมสร และการเป็นโรแทเรียนที่ดี ของข้าพเจ้าสืบไป